Guten Morgen. Hello. Good morning, people. Good morning. ฮะ เหนื่อยแล้ว วิ่งเล่นตอนเช้าเหนื่อยใช่ไหม อันนี้ประมาณ 7 โมงเช้าค่ะ มีสองตัว มีอาหารเช้าค่ะ ข้อยขี่มอไซค์ไปตลาดตอนเช้านะคะ อาหารเช้าของคนไทย ง่ายๆ มีหมูย่าง ข้าวเหนียวค่ะ ตาแซ่บเนาะ ขนมปังปิ้ง ปาท่องโก๋ ขนมปังปิ้ง ทั้งเบิดนี่ 47 บาทค่ะ เบิดนี่ 47 บาท ประมาณ 2 ออโรเนาะ 1 ออโรกว่า เบิ่งดู นี่ น้ำเต้าหู้อีกอันหนึ่ง 47 บาท เบรกฟาสต์เมืองไทยนะคะ ไม่ถึง 2 ยูโร <laughs> มาค่ะ ดื่ม Morgen. น้ำเต้าหู้บ่ใส่เครื่องค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดอิหยังกัน เป็นในหมู่บ้านค่ะ เป็นบ้านของพี่ที่เพิ่นอยู่เนิร์นแบร์ก นี่เป็นบ้านเพิ่นที่อยู่เมืองไทยอะค่ะ เนาะ น่าอยู่อยู่ค่ะ เงียบ ตอนเช้าตื่นขึ้นมา เงียบ เป็นหมู่บ้าน นี่ค่ะ มีฮอดบักหุ่ง มะละกอฟรีอยู่หน้าบ้านพู้นนะ หน่วยส่ำนั้น หน่วยส่ำนั้นประมาณ 200 กว่าบาทเด้อนั่น <laughs> บักหุ่งหน่วยส่ำนั้น 200 กว่าบาท นั่นน่ะ นั่นต้นนั้นมีมูลค่าประมาณ 400 บาทเด้อนั่น <laughs> อยู่นอกบ้านเสย <laughs> เนาะ โอ้ บายบาย ปีเปอร์ บาย ปีเปอร์ บาย นะ บาย เอาตับให้กินบ่ มารอ
หอมติล่ะ